สิด อย่าสิดอย่าสิด สิดปั๊บปั๊บเยอะละ
โอ้ กำลังกินแซ่บๆแม่
สิด
สวัสดีครับผมใจสิงห์ครับ วันนี้วันเสาร์วันหยุดผมก็จะ มากินข้าวนอกบ้านปลาแม่บ้านมาเดทครับเอาแนะนำตัวแน่ชื่ออย่าง
สวัสดีค่ะน้องกิ่งค่ะ
อ่า ก็บ่ต้องอย่างนักเนาะนี่ซื้อตำส้มมากิน แกะเลยนี่ขนมเส้นแล้วก็อย่างก็แคบหมู
เดี๋ยว
แกะเลยฮะ
หิวหิวหิว
หิวแล้วดิโอ้ ตำส้มตำส้ม
ตำหุ่งร้านนี้แซ่บเลย
ตำส้มลำเหรอ
แซ่บร้านนะ
อืมก็บ่ต้องอย่างนักกินเลยครับ ปลาแม่บ้านมาเดทนะวันนี้นะ อืมเหมาะขนาดครับมากินด้วยกันครับ อืม ตำส้มร้านนี้ลำครับ เหนือขนมเส้น
อืม อย่าซิดยังล่ะ นี่ถือตากัน
ผมมองเอาใจไหนนี่ กินกับผักแก้มนี่
มาอย่าเสียบ
อืมอย่าจมนะ
ถือตากันนะ
มันอร่อยนะโอ้ย ลำขนาดนี้
มาแข่ง สิทธิ์อย่างเราก็เรียกกัน อะ
มันเหมาะนะมันน้ำมันจะนี่
จับได้หรอ
เหมาะแต่อาหาร ลำขนาดครับ มาปลาแม่บ้านมาเด็ดนอกบ้านนะ เหมือนเซินเตี้ยเหมือนเซินเตี้ย เดี๋ยวนี่ขนมเส้นนี่ เหมาะเหมาะเหมาะ
ส่งใส่ตากูนะ ห่วย จิตอย่างเราก็เรียกแล้วนี่ สุเดชเอาเป็ดนะมึงนี่
ปลามาเด็ดปลามาเด็ด กินข้าวนอกบ้านมีความสุขเนาะ
ความสุข
อืม ดูตำสุกอีกอย่างก็ ใส่ขนมเส้นนักๆ
ว้าย ไปเที่ยวเลย ว้าย
เหมาะแล้วครับ
สิทธิ์เข้าตากูเลย
โอ้ยขอโทษ
จิตตั้งหลายคนอ่ะ กินดีๆ
เหมาะขนาด
ว้ายกูบอกว่าอย่าติด อย่าติดอย่าติด ติดปั๊บปั๊บเยอะละ
โอ้ กำลังกินแซ่บๆแม่
สิดปั๊บปั๊บปั๊บเข้าตากูแล้ว เฮ้ยกูกินผู้เดียว
เออ กำลังกินแซ่บๆโอ้
สิดสิดอยู่นั่นน่ะเนี่ย
หานี่บ่เฮ้ย
อืม
เต็มตีนเลยกู จะกินแน่ ไม่
หาติดอีกอ่ะ
<coughs> ฮะ บซิดแล้วครับ
ติดอีกแบบนี้ ตีนกูเด้
ขอโทษครับ อืม
กินดีๆได้อบัดนี้ได้อ มันสิดีป่ะ
บซิดแล้วครับ
กินดีๆ
ครับ โหดแท้
สิดด้วยละเข้าตากูละ
กินอยู่กันทีบตกน้ำเนาะโอ้
สิดก็
ไปแล้วครับหนาวบ่ไหวแล้วบ๊ายบาย